นะครับก็จะมีเหรียญสแตมป์นะวันนี้ที่เอามาให้ดูนะครับเนี่ยนะครับก็จะไป ยันข้างที่เป็นชอจุดหลังเฮงก็คือเนื้อกระไหลทองนะครับแล้วก็มีทองแดง
เป็นยันอ่าแล้วก็ ทองแดง
นะครับที่เอามาให้ดูวันนี้นะครับแล้วก็มีอันนี้มีหู
มีหูก็แยกเหรียญปลดหนี้
เหรียญปลดหนี้
ก็แยกเหรียญปลดหนี้เพราะท่านท่านขุนมันบอกว่า คนที่ที่ไม่มีตังค์อ่ะเอาเอาเหรียญนี้ใส่เลยแล้วมันจะปลดหนี้
อ่า
สมัยก่อนอ่ะที่เขาเลี้ยง ตามบ่อกุ้งอ่ะ
ครับ
เขาชอบเอาเหรียญนี้ใส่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 ในบ่อกุ้ง
ครับ อ๋อเหรอคืออยากปลดหนี้เอาโยนใส่ไปในบ่อกุ้งเลย
อ่า แล้วก็ได้กำไรทุกบ่อด้วย ได้กำไรด้วย
โอ้โหอันนี้ก็แปลกนะ
อ่าแปลก
อันนี้ก็แปลก
ส่วนมากจะเจอในบ่อกุ้งเยอะ เอาใส่กัน
<laughs> ไม่รู้ว่าวันนี้จะได้เช่ากลับกรุงเทพสักเหรียญสองเหรียญหรือเปล่านะครับ <laughs> เห็นอะไรก็ตื่นตาตื่นใจไปหมดสวยมากอันนี้เนื้ออะไรครับนวะไหมฮะ
น้ำมันเสือ
อันนี้
นี่เจ้าตำรับน้ำมันเสือ
ทองแดงแช่น้ำมันเสือ
มีหูแช่น้ำมันเสือ
มีหูนะครับเป็นเหรียญมีหูครับแช่น้ำมันเสือ
หลักแสนนะ
แล้วน้ำมันเสือตอนตอนนี่หลักแสนเหรอครับโอ้ถ้าแช่น้ำมันเสือจะแพงเลย
แพงเนี่ยเหรียญพระประการน้ำมันเสือ
ตอนนั้นใครทำครับพี่บีน้ำมันเสือนะครับ
ก็ ทำกันที่หลักเมือง
ใครเป็นคนหุง
ท่านสันเพชรท่านขุนพันธ์พวกนี้จะหุงกัน